เอ่อวันนี้เรา จะมาใส่รางให้กับ Suzuki A เอ พี วี นะครับ คันนี้ลูกค้าบอกว่าจะทำแคมปิ้งคาร์แล้วก็ อยากให้เบาะมันสไลด์ได้ นะครับ เราจัดให้นะครับ เอ พี วี นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสไลด์ดูนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เราเราสไลด์ไปนะครับแล้วก็อันนี้เราก็สไลด์เดินหน้ามานะครับ ให้มันมาชนกันนะครับ พอชนเสร็จแล้วตัวนี้เราก็ปรับนอนลงไป นะครับ เหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็สามารถปรับนอนลงไปได้ แค่นี้เราก็นอนได้สบายนะครับ นอนแบบสบายๆเหยียดขาได้นะครับ เลื่อนแบบสบายๆนะฮะตัวนี้เป็น ที่กดเลื่อนนะครับที่กดเลื่อนเรามีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับทั้งสองแถวเลย นะครับ หรูหราสะดวกสบายนะครับ นอนได้เลย นะครับ ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Suzuki เอ พี วี นะครับ ลูกค้าบอกว่าจะทำเป็นแคมปิ้งคาร์นะครับคันนี้ นะครับ ใส่รางยาวเลยครับนู่นฮะสไลด์ไปชนข้างหน้าได้เลย นะครับ ยังไงสนใจยังไงถ้าต้องการอยากจะไปทำเองก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับอยากรู้รายละเอียด ถ้าบอกได้บอกหมดนะครับสอนได้สอนให้หมดนะครับ ลูกค้าบอกว่าเรียบร้อยนะครับ ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการ
เอาเลยขับไปเรื่อยๆ